ข่าวนี้นะมีออกมานะครับจากทาง YouTube ช่องหนึ่งก็แล้วกันนะแน่นอนว่าเป็นข่าวปลอมอย่างแน่นอนในเรื่องของวันที่ 12 เมษายนนี้ผู้สูงอายุรับเงินพิเศษ 800 บาทโอนเข้าบัญชีทันทีอันนี้คือข่าวปลอมไม่มีแน่นอนนะครับหรือใครไปได้รับข่าวสารมาอีกอันหนึ่งก็คือนะครับ เงินผู้สูงอายุโอนให้พิเศษสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับ 2,000 บาทนะใครได้รับข่าวสารนี้มาบ้างคอมเมนต์บอกกล่าวกันหน่อยนะครับว่า ได้รับข่าวสารนี้มาจากช่องทางใดนะไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง YouTube ทางช่องทาง TikTok ทางช่องทาง Facebook นะบอกได้เลยว่าไม่มีเงินเติมอะไรพิเศษให้สำหรับผู้สูงอายุในเดือนเมษายนนี้ท่านยังได้รับตามขั้นบันไดเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตามข่าวที่แจ้งไปเนี่ยว่าเป็นประเด็นในเรื่องของวันที่ 12 คือวันนี้นะที่จะมีการเติมเงินผู้สูงอายุพิเศษให้ 800 บาทโอนเข้าบัญชีทันทีนะครับทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากกรมกิจการผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและพบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จเป็นข่าวปลอมนะหลายท่านหลายคนอย่าไปกดแชร์อย่าไปกดไลค์กดอะไรก็แล้วแต่นะดูเอาไว้ดูได้ติดตามข่าวสารเนี่ยเราติดตามได้ทุกช่องทางแหละแต่ว่าเราก็ต้องเลือกสรรเอาว่าช่องทางไหนเป็นของจริงช่องทางไหนเป็นของปลอมนะครับตรงนี้ท่านก็ลองติดตามกันดูก็แล้วกันถ้ามีเงินเติมมาให้800 บาทเนี่ยช่องผมเนี่ยนะนายเอกเนี่ยมาแชร์ให้ท่านก่อนเลยทีเดียวอ่ะ 2,000 บาทเดี๋ยวผมแชร์ก่อนเลยนะผมไม่รอให้พวกข่าวปลอมมันแชร์ก่อนผมหรอกนะบอกอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะซึ่งนะมีการแชร์ออกไปตรงนี้ไม่เป็นข้อมูลไม่ถูกต้องข้อมูลไม่เป็นความจริงที่ว่าจะเติมเงินให้ในวันที่ 12 เมษายนสำหรับกลุ่มของผู้สูงอายุนะผู้สูงอายุจะยังได้เหมือนเดิมเท่านั้นเองนะก็คือ600นะครับช่วงอายุ 60-69 นะครับเหมือนเดิม 70-79 700 80-89 800 บาทนะเหมือนเดิมนะไล่เรียงตามนี้เหมือนเดิม600 700 800แล้วก็90 ปีขึ้นไป 1,000 บาทยังเหมือนเดิมนะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไม่ได้มีการเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ข้อมูลอื่นๆถ้าท่านอยากจะสอบถามจริงๆเลยเนี่ยให้โทรไปสอบถามได้ที่เบอร์โทรเลยนะ02 642 4336 นะเป็นข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุเลยอันนี้โทรได้เลย 02 642 4336 นะ ก็ตามนี้เลยนะโทรไปสอบถามแน่นอนที่สุดนะก็บางทีเราอาจจะได้รับข่าวสารแล้วก็ไปรอกดตามตู้ ATM ตามอะไรต่างๆทำให้เดือดร้อนเสียเวลากันนะครับอันนี้แจ้งเตือนมากับทุกท่านว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมอย่างแน่นอนไม่ใช่เรื่องความจริงอย่างแน่นอนนะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งข้อมูลทิ้งคอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะว่าไปเจอข่าวปลอมจากตรงไหนมาบางทีเนี่ย แจก 1,000 บาทเนี่ยแจกทุกวันเลยนะบางช่อง บางที่ <laughs> แจกทุกวันเลยนะแจก แบบไม่รู้อะไรอ่ะวันนี้ก็แจกพรุ่งนี้ก็แจกอีกแล้วแจกทุกวันอ่ะผมก็ บางทีมันเด้งขึ้นมาไงเราก็เป็นคนติดตามข่าวสารในเรื่องราวของพวกนี้อยู่เนาะนะครับบางทีมันเด้งขึ้นมาเราก็กดเข้าไปดูโอ้โหถือได้ว่าเป็นข่าวปลอมนะถ้าเป็นข่าวจริงนะ ทีวีออกทุกช่องแล้วนะผมบอกเลยถ้าเป็นข่าวจริงนะถ้ามีการแจกเงินพิเศษ800บาทหรือแจก 2,000 บาทหรือแจก 1,000 บาทเนี่ยทีวีออกทุกช่องแล้วนะผมเองผมก็มานำเสนอก่อนและก่อนไอ้พวกช่องข่าวปลอมนี้อีกนะบอกเลยว่าจะเป็นไปตามลักษณะเช่นนั้นนะไม่ใช่ว่า ไปดู จากแหล่งบางแหล่งมาแล้วเราก็รอเงินอะไรอย่างเงี้ยนะต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่มีนะครับในเดือนนี้ไม่มีเดือนหน้าก็น่าจะไม่มีนะครับน่าจะไม่ทันเพราะว่าถ้าอยากจะได้เพิ่มเติมเนี่ยอย่างเช่นนโยบาย 3,000 บาทบำนาญประชาชนบำนาญแห่งชาติอะไรต่างๆเนี่ยนะจะมีการผลักดันนะหลังจากการเลือกตั้งอย่างแน่นอนก็ต้องแจ้งกับผู้สูงอายุไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันและในนโยบายต่างๆแต่ละพรรคนะไม่ว่าจะเป็นพรรคของลุงป้อมก็แล้วกันอ่ะผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันไปดูมาแล้วนะ 3,000 4,000 5,000 แบ่งเป็นตามช่วงอายุนะอันนี้คือพรรคของลุงป้อมนะนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประชาชนเนี่ยหลายพรรคการเมืองก็ยังกักกันไว้บอกเลยว่าเขาจะค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยนะล่าสุดเนี่ยปล่อยมาแล้วก็คือพรรคของลุงป้อมนะ พรรคพลังประชารัฐนะพูดอย่างนี้ดีกว่า ให้เงินช่วยผู้สูงอายุตามขั้นบันได 3,000 4,000 และก็ 5,000 นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาสรุปให้เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันผู้สูงอายุด้วยเนาะเดี๋ยวจะนำข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะการเติมเงินต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุจะนำมานำเสนอให้กับทุกท่านกันละกันเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะไปในเรื่องราวถัดไปนะครับเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์กับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีพี่ทรงด้วยนะครับนี่พี่ทรงบอกว่าสวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทยครับแอดเอกนะพรุ่งนี้13เมษายนนะครับนี่พรุ่งนี้เจอกันนะครับวันนี้ผมว่าจะไป รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่สักหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็เริ่มได้หยุดงานแล้วนะครับนี่นะครับแต่ว่าข่าวสารก็มากันทุกวันในช่วงเช้านะครับไม่มีปัญหาไม่หยุดกันเลยนะครับสวัสดีพี่ก้อยด้วยนะครับสวัสดีพี่มาลัยด้วยนะครับสวัสดีพี่นิสาด้วยนะครับพี่สงบอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับหยุด5วันเลยนะครับ13 14 15 16 17โอ้โหจัดโปรแกรมไปเที่ยวไหนบ้างครับส่วนผมนอนอยู่บ้านนะครับผมเองก็ไปหาแม่แค่นั้นเองนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับหาแม่เลี้ยงลูกนะครับ <laughs> นะครับสวัสดีพี่รังสีด้วยนะครับสวัสดีพี่ก้อยด้วยนะครับ ปีใหม่ไทยขอให้ทุกคนพบแต่ความสุขนะครับความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่ก้อยด้วยได้อวยพรให้กับทุกท่านแล้วนะครับสวัสดีพี่รังสีนะครับบอกว่าตอนนี้ข่าวปลอมเยอะมากใช่เลยนะครับและพวกข่าวปลอมเนี่ยนะครับคนติดตามเยอะคนดูเยอะด้วย นะครับชอบกันนะครับชอบดูว่าเงินเข้าเท่านั้นเท่านี้นะชอบดูกันแบบนั้นนะครับ เราก็อยากจะติดตามผมเองผมก็กดเข้าไปดูนะบางทีผมกดเข้าไปดูนะบางทีมันเด้งขึ้นมาเราอยากจะรู้เฮ้ยทำไมเราตกข่าวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปดูจริงๆแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่นะเป็นของปลอมซะแล้วนะครับ พี่ทรงบอกว่า พวกกลุ่มนี้จะทำให้ เป้ายอดคนดูนะครับใช่นะครับรับเงินจาก YouTube ชอบปล่อยข่าวลวงนะครับนี่ให้กับประชาชนนะครับอันนี้ ใช่เลยนะครับต้องการยอดวิวนะครับนะครับ ก็ถ้าใครเห็นก็สามารถกดแจ้งเตือนนะครับมันจะมีกดตรงรายงานกดตรง report นะครับ กดไปได้นะว่าเป็นข่าวบิดเบือนเป็นข่าวปลอมอะไรต่างๆ YouTube สามารถกดได้นะครับใน Facebook ก็กดได้เช่นกันว่าเป็นข่าวปลอมข่าวบิดเบือนอย่างเงี้ยนะครับเราก็ได้ช่วยกันช่วยป้องกันกับกลุ่มคนพวกนี้ด้วยนั่นเองที่ทำข่าวปลอมออกมาทุกวี่ทุกวันเลยแจกเงินทุกวันผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแจกอะไรกันนักกันหนานะครับต้องแจ้งเตือนอย่างนี้ก็แล้วกันย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะว่า ในเรื่องนี้ว่าจะมีเงินเข้านะครับสำหรับผู้สูงอายุในวันที่12นี้นะครับแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นข่าวปลอมไม่มีแต่อย่างใดและยังไม่มีการเติมเงินแต่อย่างใดนะครับสำหรับหน่วยงานที่ตรวจสอบมาแล้วก็คือกรมกิจการของผู้สูงอายุของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั่นเองแจ้งมานะครับนี่จากกระทรวงดิจิทัลเลยนะครับว่าเป็นข่าวปลอมนะครับ Anti Fake News นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะฮะ เรื่องถัดไปนะครับมาดูกันเลยนะต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับปฏิทินที่จะเป็นเงินเข้าในช่วงของ เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาและก็กันยาอีก5เดือนที่กำลังจะมาถึงนี้อันเนี้ยแน่นอนได้แน่ๆเลยนะครับสำหรับกลุ่มของผู้บิดามารดานะครับเขาเรียกว่ามารดาผู้เลี้ยงดูบุตรนะจะได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ6ปีนะครับได้รับ600บาทนะแล้วก็กลุ่มของผู้พิการนะจะได้รับเบี้ยความพิการนะครับแบ่งเป็น800บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีแล้วก็ผู้ที่มีอายุมากกว่า 18 ปีจะได้ 1,000 บาทนะครับแล้วก็ผู้พิการที่นะครับได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเพิ่มไปอีก200บาทในทุกวันที่20ของเดือนนั่นเองและ200บาทนี้เข้าในพร้อมเพย์นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสุดท้ายกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยอันนี้ของจริงของแท้แน่นอนก็คือตามขั้นบันไดยังเหมือนเดิมยังไม่ได้มีการปรับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่หลังจากเลือกตั้งจะมีการปรับและมีการเปลี่ยนให้กับทั้ง3กลุ่มนี้อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราก็ต้องมาคอยติดตามวิเคราะห์กันต่อว่าหลังจากเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมีการจัดทำนโยบายในตรงของกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มเด็กกลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยอย่างไรนะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุตอนนี้ยังได้เหมือนเดิมคือ600 700 800และ 1,000 บาทตามช่วงอายุตามขั้นบันไดนั่นเองเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ10 เมษายนน่าจะได้กันไปแล้วนะแล้วก็เดือนถัดไปก็คือ10 พฤษภาคมนะครับและเดือนมิถุนายนมาเร็วหน่อยนะครับก็คือมาวันที่9นะทุกท่านนะ มาวันที่9นะครับวันที่9ก็คือน่าจะเป็นวันศุกร์นะครับเพราะว่าถ้าหยุดตรงกับเสาร์อาทิตย์เขาจะเลื่อนขึ้นมาอีก1วันนะครับเลื่อนขึ้นมาเป็นวันศุกร์นั่นเองนะครับแล้วก็เดือนกรกฎานะก็วันที่10เหมือนกันนะครับและเดือนสิงหาก็วันที่10สิงหาคมเช่นกันแต่วันที่ เร็วที่สุดก็คือเดือนกันยายนนะครับมาในวันที่8กันเลยนะครับวันที่9และวันที่10น่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองเขาก็เลยเลื่อนมาให้เป็นวันศุกร์ที่8นะครับสำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อได้ที่สายด่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ที่เบอร์1300นะครับตลอด24ชั่วโมงนะใครสงสัยว่ามีเงินเพิ่มเงินเติมอะไรนะโทรได้เช่นกันนะ1300นะอันนี้อยากจะรู้อยากจะสอบถามเจ้าหน้าที่โดยตรงนะโทรได้เลย1300นะครับหรือติดต่อที่สำนักงานเขตนะครับ ที่ในกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตพัทยาก็ไปติดต่อที่ศาลากลางและก็ตามต่างจังหวัดให้ไปติดต่อที่อบต.เทศบาลและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดของท่านก็ได้นะครับใครที่อายุครบนะในเดือนไหนเราต้องเช็คนะว่าเราครบในเดือนไหนบางคนเนี่ยครบหลังวันที่10เมษาแต่ว่าอยู่ในช่วงไม่เกินเดือนพฤษภานะไม่เกินวันที่10พฤษภาอยู่ในช่วงนี้ท่านต้องรีบดำเนินการตรวจสอบว่าข้อมูลของท่านมันวิ่งเข้าไปในระบบหรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้นะในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีการปรับและมีการเปลี่ยนให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะ วันเกิดตรงกับวันเกิดเดือนนี้แล้วเดือนหน้าเนี่ยจะได้รับเงินทันทีเลยสำหรับกลุ่มของผู้สูงอายุนะเพราะว่าหลายคนกำลังเข้าย่างเข้า นะ60ปีนะต้องเช็คให้ดีว่าท่านอยู่ในช่วงเดือนไหนนะเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยอยู่ในช่วงเดือนไหนนะเมื่อก่อนเนี่ย อาจจะต้องรอนานนะจนไปถึงเดือนตุลาอะไรอย่างนี้เลยมันถึงจะได้รับเงินในอีกช่วงของปีนึงนะครับแต่ในปัจจุบันนี้มีการปรับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับว่าถ้าสมมุติ ครบอายุปุ๊บเนี่ยเดือนถัดไปท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือในตรงส่วนของเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุได้ทันทีเลยนะครับนะก็ถ้าใครมีข้ออะไรสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนพูดคุยกันก็สามารถทิ้งข้อมูลแลกเปลี่ยนพูดคุยกันมาไว้ได้นะครับสำหรับปฏิทินการจ่ายเงินนะครับกลุ่มเปราะบางกลุ่มเด็กกลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุนะครับพี่นิสาบอกว่าตอนนี้ไม่ดูแล้วค่ะดูแต่ช่องคุณเอก นะครับนะบางทีถ้ามีข่าวอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะหลายท่านหลายคนนะผมก็หาข้อมูลในบางทีใน1วันเนี่ยบางทีมันข่าวมันก็ ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าอะไรมากมายเยอะเพิ่มเติมนะถ้าใครมีข่าวสารอยากจะให้ผมนำเสนอเพิ่มเติมนะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าอยากจะให้นำเสนอข่าว ในเรื่องใดนะครับบางทีเราก็หาข้อมูลมาแล้วบางทีมันก็อาจจะไม่ตรงใจกับทุกท่านเนาะแล้วก็มาร่วมกันนะมาช่วยกันนะหาข้อมูลนะครับแล้วก็ช่วยกันนะทำรายการนี้ให้เป็นรายการของทุกท่านทุกคนที่ตอบโจทย์กับทุกคนเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม บัตรสวัสดิการนะครับกลุ่มเด็กนะครับแรกเกิดนะครับกลุ่มผู้พิการแล้วก็กลุ่มของผู้สูงอายุซึ่งตอนนี้ผม คาดได้เลยว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเยอะที่สุดนะสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่นะแล้วก็ มันจะซ้อนทับกันอยู่สำหรับกลุ่มของผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการด้วยแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการด้วยที่ซ้อนทับกันอยู่นะครับตรงนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์แนะนำนะครับ เรื่องราวในการจัดรายการในทุกๆวันได้เลยนะครับเพราะว่าบางที ในเนื้อข่าวต่างๆเนาะก็ยังไม่ได้ค่อยมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับในเรื่องราวต่างๆแต่ก็จะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ ผมได้วิเคราะห์ออกมานำเสนอให้กับทุกท่านในทุกวันก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับใครที่คิดหวังสิ่งใดนะครับในปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับใครที่ ดำเนินการนะครับใช้ชีวิตในวันนี้นะครับก็ขอให้ดำเนินการใช้ชีวิตโดยความปลอดภัยสวัสดิภาพกันทุกท่านทุกคนขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีปีใหม่ไทยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ